สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะเราก็จะมารีวิวและแนะนำมังงะที่เป็น แอล ซี ใหม่ล่าสุด เลยนะครับผมของค่ายเขียวนั่นเองนะซึ่งเรื่องนี้จะเป็นแนวแบบเอ่อเลิฟคอมเมดี้ที่ผสมผสานเอ่อความเป็น มนุษย์และครึ่งมนุษย์ครึ่งไดโนเสาร์นั่นก็คือ ไดโนเสาร์กับหนุ่มฟอสซิลนั่นเองนะครับของผู้แต่ง Jun Rokumoto จากสำนักพิมพ์ลักพิมพ์นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเรื่องนี้นะคือเป็น แอล ซี ใหม่ล่าสุดที่วางขายครั้งแรกที่งานหนังสือเลยนั่นเองนะผมกับราคาค่าตัวในงานหนังสือเนี่ยคือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาท นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของราคาหรือรายละเอียดการพรีออเดอร์ต่างๆเดี๋ยวผมจะมาพูดในตอนที่หาของแล้วกันนะครับทีนี้เราก็มาดูรายละเอียด ภายนอกกันดีกว่า ซึ่งตัวรายละเอียดภายนอกนะผมตัวเล่มจะเป็นปกมันนะก็ตามสไตล์ของลักพิมพ์นะครับผมนะแล้วก็ อ่าจะว่าไงดี ยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะตอนนี้ก็ดูไปก่อนก็คือดีไซน์ก็ดูเรียบๆดีนะผมเป็นแบบ เวอร์ชันใหม่นะไม่มีราคา บอกตรงปกนะแล้วก็จะเป็น ด้านหลังนะครับผม นี่ก็เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ราคาราคาเต็มหรือราคาปกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อเล่มนั่นเองนะครับ และนี่คือเรื่องย่อนะผม โคบาเคะซาคุยะเด็กหนุ่มผู้โดดเดี่ยวซ้ำยังเป็นโอตาคุไดโนเสาร์ตัวพ่อวันแรกที่เข้าโรงเรียนมัธยมปลายเนี่ยเขาก็ต้องมาเจอกับ ภาพที่สุดช็อกที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาสิ่งที่ยืนอยู่ในห้องเรียนที่ไม่มีคนอยู่คือไทแรนโนซอรัสหนึ่งตัว นี่คือความฝันภาพลวงตาหรือเป็นการเดินทางข้ามกาลเวลาอย่างนั้นเหรอ ก้าวข้ามผ่านกาลเวลาหกสิบหกล้านปีเรื่องราว Jurassic Comedy ที่ไม่เคยมีมาก่อนซึ่งสาวมัธยมปลายไทแรนโนซอรัสกับหนุ่มโอตาคุเป็นผู้ร่วมการถักทอขึ้นเปิดม่านขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งจากที่ หาข้อมูลมาเนี่ยมังงะเรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องแรก นะผมของอาจารย์คนนี้เลยที่เป็นคนทำ story เองนะผมนะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีผลงานที่จะเป็นแบบ เป็นคนวาดภาพประกอบให้นะครับอันนี้จากที่ผมหาข้อมูลมาจาก My Anime List นะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ อ่า นี่นะ เรื่องภายในก็จะเป็นปกด้านในพร้อมกับอ่าสตอรี่ของตัวผู้แต่งเองที่มาเขียนบรรยาย นั่นเองนะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็ เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีความแก๊กๆเนาะเออผมก็ชอบนะปกในคอมเมดี้ดีนะครับผม ทีนี้มาดูเรื่องของ ลายเส้นนะครับ เปิดมาก็จะเป็นภาพสีกระดาษมัน เลยนะครับผม อ่า ซึ่ง จัดว่าฉ่ำมากนะฮะ อ่า นี่ก็เป็น ธรรมดาละ คือเราจะมาพูดในส่วนของ ลายเส้นเลยละกันนะครับ อ่า ในส่วนของลายเส้นเนี่ย คือต้องบอกเลยว่าลายเส้นผมค่อนข้างที่จะชอบอย่างมาก เพราะเป็นลายเส้นที่อ่านง่ายแล้วเข้าใจความรู้สึกของตัวละครนะ ฉากเชิงสีตัวละครลายเส้นตัวละครทุกอย่างทำมา ดีหมดเลยถึง detail ของไดโนเสาร์ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนลายเส้นเนี่ยผมให้ไปที่เต็มห้าไปเลยทีเดียวนะทำออกมาได้ สวยงามอย่างมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเนี่ยคือก็จัดว่าน่าสนใจ นะครับ การเล่าเรื่องที่มีความเป็นโรแมนติก ผสม comedy ใน วัยเรียนแล้วก็มีความตะมุตะมินะ ก็จัดว่า เป็นอะไรที่ งดงามมากนะครับ ผมก็เต็มห้ากันไปเลยละกันนะครับ พลาดไม่ได้ค้างนะบอกก่อน ทีนี้มันเป็นความหายาก อ่ะ ทีนี้มาเป็นเรื่องของความหายาก อ่า ต้องพูดก่อนเลยว่าเรื่องนี้ได้ แอล ซี มาเนี่ยประกาศมันนานมากแล้ว จนกระทั่งได้ลง ครั้งแรกเมื่องานหนังสือ ที่จัดอยู่ณปัจจุบันนี้ที่ใกล้จะจบแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้ลงนะ อืม ก็ ก็ลงที่งานหนังสือหนึ่งเล่มหนึ่งนะ ผมก็ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทหน้างาน และ มันจะมีเปิด pre-order ก่อนที่จะมีงานก่อนงานหนังสือจะเริ่มนะผมก็จะเป็น pre-order แบบข้ามปีอะประมาณนั้นนะครับ แล้วจะส่งเป็นแบบ สามรอบมั้ง ก็คือ จะเป็นครบห้าเล่มเลย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด นะ ก็คือ pre-order หนึ่งถึงห้าเลยจบพร้อมกับ box set แล้วก็อะไรบาบาบาของเขานะ นั่นแหละ อืม แต่มันจะแบ่ง phase ในการส่ง อ่า อย่างเช่น อ่า เล่มหนึ่งใช่ไหม เขาก็จะส่งประมาณสิ้นเดือนนี้ แล้วก็อีกสี่เล่มก็คือเล่มสอง สาม แล้วก็สี่กับห้าเนี่ย ก็จะส่งในปีถัดไปเดือนประมาณเมษาพฤษภาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันปิด pre-order ไปหรือยังนะในตอนที่คลิปนี้ลงนะผม เดี๋ยวผมหาข้อมูลมาแปะให้นั่นเอง แล้วก็ มีอีกอันนึงที่เป็น pre-order เหมือนกัน ก็จะเป็น pre-order อ่า ตัวเล่มหนึ่ง ตัวเล่มเดียวในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็อันนี้ก็จะได้หลังจากงานหนังสือก็คือน่าจะจัดส่งสิ้นเดือนนะ เล่มหนึ่ง นะครับ ก็ ราคามันต่างกันแค่สิบบาทอ่ะ เออ เอาตรงๆอ่ะ ผมก็เลยซื้อหน้างานเลยกัน เพราะเราซื้อแล้วเราได้อ่านเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมก็เลยจัดเลยนะ ทีนี้มาเป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนตัว คือความรู้สึกส่วนตัวหรือความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยคือจะบอกว่าไงดี ตัวมังงะเรื่องเนี้ยผมสนใจมาตั้งแต่ประกาศ แอล ซี มันสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ที่ทางลักพิมพ์ได้ประกาศมาแต่ผมไปไล่เลื่อนดูแกลเลอรี่ตัวเองแล้วก็ไปเจอภาพ แอล ซี เนี่ยแล้วผมเซฟไว้นานมาก จนลืมไปเลยอะว่าเฮ้ยเขาประกาศ แอล ซี มาเว้ย อืม ทีนี้ผมก็เลยได้หาข้อมูลนะ ก็สรุปว่ายังไม่ลง แล้วก็ทางตัวสำนักพิมพ์ก็ได้ประกาศลงในงานหนังสือครั้งแรกนั่นเอง ผมก็เลยไปสอยซะเลย แล้วก็ความรู้สึกตอนอ่านคืออย่างแรกคือประทับใจในเรื่องของลายเส้น ลายเส้นเนี่ยทำมาได้สวยมากๆเลยนะ ในเรื่องของแบบภาพสีถึงแม้การลงสีเขาจะมีแค่สีหน้านะ แต่สีกับกระดาษมันที่ตัวสำนักพิมพ์ทำมาก็ถือว่าทำมาได้ดีเช่นเดียวกันนะผม สีเสือลายเส้นของตัวอาจารย์เองก็ทำมาได้สวยนะครับ รวมถึงการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องเนี้ย การใส่มุกตลก มุกแก๊ก ใส่ความเป็นโอตาคุในยุคของจูราสสิกมาเนี่ย เออ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ดีมากนะผม เพราะว่าคือตัวอาจารย์แกเขาทำการบ้านหนักมากเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะ อืม ก็ถือว่าทำมาได้ละมุนละไมลงตัวอย่างมากนะครับผมสำหรับตัวลายเส้นและเนื้อเรื่องที่ทำมาดีงามมาก โดยที่คือผมบอกเนื้อเรื่องย่อๆ โดยสรุปภาพรวมอีกทีนึงกัน คือตัวเนื้อเรื่องเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยได้รู้ความลับของตัวหนุ่ยนะ ก็คือไดโนเสาร์เนี่ยว่านางเนี่ยเป็นไทแรนโนซอรัสใช่ไหมหรือว่าเอ่อถ้าพูดมันเหมือนทีเล็กอ่ะแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเหมือนกันไหมนะอ่านั่นแหละ ทีนี้เขาก็เลยคิดที่จะเก็บความลับไว้เพราะว่านางเนี่ยคิดจะเปิดตัวกับทุกคนในห้อง แต่ถ้าว่าถ้านางเปิดตัวไปอ่ะแล้วคนมันคนแบบคนในห้องกลัว มันจะทำให้นางอาจจะแบบ <laughs> มันอาจจะเปลี่ยนแบบ feel แนวเป็นอาจจะเป็นดราม่าไปเลยก็ได้นะ เออ ทีนี้มันก็เลยเป็นการเก็บความลับของไดโนเสาร์เพื่อไม่ให้เพื่อนในห้องรู้นั่นเองนะผมก็เลยเป็นมังงะเลิฟคอมเมดี้วัยเรียนที่สนุกและลงตัวอย่างมากนะครับ และที่สำคัญเลยคือห้าเล่มจบนั่นเองนะเล่มที่ญี่ปุ่นก็จบไปนานละที่ไทยก็คาดว่าปีหน้าจบแน่นอนการันตีนะครับ เพราะว่าทางตัวสำนักพิมพ์ก็ได้เปิด pre-order ห้า ห้าเล่มมาเลยนะก็ซึ่งถามว่าผมได้ pre ไหมผมไม่ได้ pre ไว้นะครับผมเพราะว่าจำนวนเงินมันค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อยนะช่วงนี้ก็ช็อตๆอยู่นะฮะที่หายไปก็ช็อตนั่นแหละครับนะ คือถ้าถามว่าใครกำลังหาแนวผมอาจจะพูดวกวนนะขอโทษด้วยอ่าถ้าใครหาแนว โรแมนติกเลิฟคอมเมดี้ที่แปลกใหม่หรือพล็อตเรื่องที่มันดูแบบ อาจจะคล้ายๆกันแต่มีความแตกต่างอยู่ในตัวผมก็อยากแนะนำนะเรื่องนี้คือไดโนเสาร์กับหนุ่มฟอสซิลนะครับผมนะของผู้แต่ง Jun Rokumoto นั่นเองนะจากสำนักพิมพ์ลักพิมพ์ราคาปกอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทส่วนราคาในงานซื้อก็หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทและที่สำคัญเลยมีเปิดพรีออเดอร์สามเล่มด้วยปิดหรือยังเดี๋ยวให้ข้อมูลนะไว้นั่นเองนะครับผมก็ถ้าสนใจแนวนี้เรื่องนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะผมนะก็ถ้างานหนังสือยังไม่จบก็ไปหาซื้อกันหน้างานได้เราส่วนถ้างานจบแล้วก็ ทางเว็บไซต์เขาน่าจะมีขายอยู่นะครับก็ ถ้าใครชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณที่ พยายามรับชมมาจนจบจนถึงตรงนี้นะครับผมนะขอบขอบคุณมากๆนะอาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างหรืออาจจะพูดวกวนซ้ำๆเติมๆอะไรอย่างนี้ก็ประทานโทษด้วยไม่ได้ถ่ายรีวิวมาสักพักหนึ่งแล้ว นะก็ไม่ค่อย ยังปรับตัวไม่ค่อยได้เดี๋ยวจะพยายาม ลงให้มากขึ้นเรื่อยๆแต่เป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะผมนะถ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผม บอกงี้เลยกันว่าผมจะลงคลิปอ่าเป็นวันอาทิตย์นี้ลงใช่ไหมอาทิตย์หน้าไม่ลงนะครับผมแล้วก็อาทิตย์ถัดไปเดี๋ยวจะลงต่อนั่นเองนะก็ขอให้เข้าใจ ด้วยกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคน นะครับณวันนี้ที่ถ่ายคลิป อ่าผู้ติดตามจะเกือบหกร้อยแล้ว นะครับก็ถ้าหกร้อยเมื่อไหร่ตอนคลิปลงก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมแล้วก็ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ